สุขเรียน สุขรู้ สุขใจ โมเดลการศึกษาสำหรับผู้สูงอายุ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา เมื่ออายุมากขึ้น หลายคนคิดว่าโอกาสในการเรียนรู้ได้จบลง แต่ที่นี่เรากำลังพิสูจน์ว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด โมเดลสุขเรียน สุขรู้ สุขใจ แนวทางการศึกษาสำหรับผู้สูงอายุ ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสระพัฒนาขึ้น เพื่อให้ทุกวัยมีโอกาสเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต 1. สุขเรียน เรียนดีมีความหมาย เริ่มจากการเรียนรู้ที่เข้าถึงง่าย ใกล้ตัว และเชื่อมโยงกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเขียนได้ การคิดเลขเป็น ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ทักษะชีวิตที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงในชุมชน 2. สุขรู้ ทันโลก ทันตนเอง ไม่ใช่แค่เรียนหนังสือ แต่เรียนรู้เท่าทันโลก ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การเงิน ครอบครัว หรือการใช้เทคโนโลยี เมื่อเรียนรู้แล้วมั่นใจ ผู้เรียนจะรู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิต 3. สุขใจ เติบโตทางใจ มีคุณค่าในสังคม หัวใจของโมเดลนี้คือการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีค่า ได้เล่าเรื่องของชีวิต ถ่ายทอดประสบการณ์ และมีบทบาทในสังคมอีกครั้ง
การสอนผู้สูงอายุไม่ใช่แค่สอนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ แต่คือการพาเขากลับมารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า เราออกแบบการเรียนให้เขาได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง ได้แลกเปลี่ยน ได้เรียนรู้แบบที่ไม่กดดัน พอเขาทำได้ เขาก็ภูมิใจ เราก็ภูมิใจค่ะ เพราะนี่แหละคือการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ตอบโจทย์ชีวิตจริง
ได้มาเฮียน นึกว่าจะบ่ได้มาเฮียนแล้ว เพราะมันแก่เกินวัยแล้วน่ะ ตี้แต๊มาก็ได้มาเฮียนอยู่เจ้า เดี๋ยวนี้ก็ โอ้ ดีละ ครูเปิ้นก็สอนสะป๊ะ ได้ความฮู้สะป๊ะ ก็ขอเจิญเปื้อนๆ มาเฮียนตวยกั๋นโตยเน่อเจ้า
แม่เข้ามาในกลุ่มนี่ มาเฮียนศูนย์เรียนรู้นี่ แม่ก็ฮู้หลายอย่าง แม่ได้เฮียนฮู้มา ฮู้ว่ามีโทรศัพท์ ก็มาเฮียนส่งไลน์ส่งหยังหื้อลูกหื้อหลาน อยู่ไก๋ ลูกหลานก็ได้ฮู้กับยาย มีติ๊กต็อก ได้เล่นนั่นเล่นนี่ ฮู้จักอะหยังมา จัดนัก บ่าเดี่ยวนี้ได้ความฮู้นักหลาย
โมเดลสุขเรียน สุขรู้ สุขใจ คือการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เติบโตจากภายใน และรู้ว่าตนเองยังมีคุณค่ามหาศาล เพราะการศึกษาคือสิทธิ์ของทุกคนในทุกช่วงวัย การศึกษาที่ดีไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิด แต่เป็นการมอบความสุขให้กับชีวิตอีกครั้ง
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามาก